มาเด้อไป
สบายดีพี่น้องสบายดี มาสอนละหัวพี่น้อง
กบเป็นเหตุพี่น้องเต็มหนาพกเฟซ
พระเจ้าเที่ยวไปเที่ยวลงจุดแปลนวัดหลวงสอนละหัว
ปาดเถอะ
พระเจ้าสิเรื่อยให้อยู่บนเนาะอ่ะไปเรียบกันนี่
ปาพี่น้องมือนี้น้องหลีก็พ่อเพิ่นตะลุย น้องเนย
เลี้ยวขันเลย
น้องเนยกับมาน้ำ
บายจ่าเลย
ทางหน้าพ่อน้องเดือนเนาะกับอัน กับเมีย
เอาตะกร้าวันนี้
บัดนี้ว่าได้สอนอีกแล้วนี่นะนะ สีดำ
ดำนาแล้ว
วันอาทิตย์กระดำหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าเจ้าก็เที่ยวกันมาสอนหลาย <laughs> ผูกไปหอดผูกแล้วพี่น้อง ให้น้ำให้หน้าให้ใหญ่เฮานี่แหละสองสามให้นี่แหละเฮาสีดำนะพี่น้องเอ้ย ไห้อื่นมันกับบ่มีน้ำคือให้นี่กับบ่มีน้ำแล้วเพราะว่ามัน มันขอนลงมันไก่สิแห้งแล้วให้นี่ก็ได้ ข้าเจ้าก็สอนอีกบ่นี่ ให้นี่แต่สีอันนะแพะ โอ้ทางนั้นกลางคันจอกมาเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวไป วิธีดวง สิมานบ่ มันบ่คือแต่เก่าที่เนาะวันนี้เขาสอนไปสอนมา เนยพี่เนย โอ้น้องเนยค่ะ เลน ไตเลนเนื้อพี่น้อง เด็ดเด็ดจ้ะ เห็นอันถ้าแม่บอกไปเลยแม่สู้เอาวะ มันสีคำแล้วว่าสัน พากันมาแล้วบัดน้องลีก็ใส่กรุ๊ป น้องเนยก็มาเพราะน้องเนย โอ้โห วิ่งตัดตัดนะ
ไม่นั่นจะได้ไหม
นะหิวน้ำอีกแล้ว
หิวว่าท้าไม่เจอ
เด้นะ ดูขั้นนะ มีอยู่บ่เนาะ
ได้โตอยู่วะเบิดแล้วนะ
โอ้ยเขาแก่ไปแก่มาเบิดมือเห็นเนาะ
เกิดขึ้นนี่ นี่
สิมาอยู่บ่เนาะ
ไปนะ
นี่เมื่อยแล้วพอมึงเนย
สอนน้ำเรื่อง
ไอ้สิสอนนั่นเลยกับพ่อน้องเนยสอนก็ยังได้เห็นตะกี้นะบัดนี้เขามาสอนได้เลย
ได้สองสามตัว
<laughs> อะกุ้ยเราพอดาวอ่ะ นี่พี่น้องหัวกบค่ะ
เฮ้ยมันจะเต้นเลยเนาะน่ะนี่มันจะเป็นโตน่ะนะ
อืม ไปซะชูไปซะ เผากันไปซะ
เก็บใส่แมงดาเขาน่ะ
เฮ้ยเลย โอ
ก็เอา
้
น้ำ
น้ำมาใส่กว่า
น้ำกินได้น่ะนะพ่อเลยดาว
เอาลงเก็บเนย
ลงเลย เก็บเลยเก็บผู้เดียว ตัวนี้มันจะเป็นโตไปแหละไปซะนี่นี่พี่น้อง
เพิ่งก็จะมีอยู่ข้าวสอง
ไปบ่ทราบ
เขาคือเก็บเพิงแท้
เขาแล้วไปไปสอนเขาได้
บ่ให้ดีนี่ก็หาว
จะมาเขาสิเอาเบิร์ดไปหัน
ทั้งเทิงบ่ค่อยได้สอนเนาะ
อืมเขาไปกิน
เก็บในเก็บ
ในคนเก็บ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเก็บซอยสิแล้วอีบ่นั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยหัวกบ หาอยู่หากินยามแรงๆพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ฝากเป็นกำลังแห่งใจให้น้องเนยน้องลีดเด้อบ่ลุงเอ้ย
มาตัดหางมากันนะ เอาไปกินมาตรงนี้
พอได้ แม่งอันนี้แม่งตุ๊เต่าใหญ่
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เออเออเออ
นั่นลีดเอาแม่ตกน้ำแท้ๆกูว่า โอ้ย
นี่รถแห่เขาจะได้นะ
ทึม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 นะ
อืม
ตัวแทนใช่
ป้าเสียงดังเขาหน้าครับพี่
เออ
ตัวแทนอ้าว
เอา
เอ้า รถแห่ออนิวมิวสิกนะ โอ้สลอยเอาดู
นี่ หายได้หลิวเราหัดได้ ถ้าเห็นว่ากายฝุ่น
เอาเลยเอา
น่าจะผู้ชายบนเดียวนะ
ใช่
โอ้ได้กับเมียแล้วแหละ
กับเมียเมียบักใหญ่ๆพาเขาไปเริ่มอยู่ภู
ไป
ไม่ใช่
ไปทางภูเขาเตี้ยนะยังไม่ทันสอน
เริ่มใหม่พี่น้อง
ไปเราต้องปีจะได้ของ
ไป รอบนี้สิมานอยู่บ่เนาะ
นี่
ได้อยู่ก็ได้บ่หลายปานใด <laughs> เพราะว่าคนมาสอนหลายหลายพี่น้องเอ้ย เขายังมีบอลสอนหลายบอลอยู่พี่น้อง เออเฮ้ยเนยเนยไม่นานสิตก พอดาวในย่างไว้จนเมื่อยจนยาวน้ำเนยเอ้ย การสอน พอดีแหละวันอาทิตย์ก็ดำเลยบาดนี้ สองไห้
ดำหน้าก่อนนี่ลูกกา
เนยว่าได้ได้สะ
ลูกกามันดำหน้าก่อนเหรอ
เนยว่าได้ได้สิโลกาหรือสิดำหน้า
ดำหน้าลูกกาก่อน
จ้าแม่ละจ้า โลกากร จังมาทำบาดนี้
ให้เกิดก็จดจดจดก็ให้ลง
โอ้ยปลาลูกเอ้ย <laughs> สิว่าโลการับจ้าง ไพ่สิจ้างบัดนี้เลย
จะได้จะสิจ้างให้เธอได้ปะเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยกินกันยังมากินน้ำกันยังเสียกันจ้างอีกอยู่
<laughs>
<laughs> ปลาลุงบอกให้จ้างมัดละบาทตรงเลยนี่อุ้ยตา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 ย
มันก็ให้เจ้ามัดทำมัดบ่เป็น
อืมก็ลุบแล้วเฮ้ย เจ้าของหน้ามัดให้ <laughs> เลยเลยเดี๋ยวไปนำมัดให้ร้อยก็เอริก็โลกกองไว้เดี๋ยวผู้อื่นรอชมพี่น้อง แต่ทักเด็กเลยแต่สาวๆเลยบริจ้างคนน้องพี่น้องเลย ปีนี้สาหัส อ้าวเหินดิงกิงกังเจ้าของช่องนี่กะ
มันก็เบิดไว้
เนย ฝากฝากช่องให้พ่อดู ฝากดู ฝากกดติดตาม ช่องพ่อดาวฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องอย่าขามเด้อพี่น้องเด้อ
จะสบายดีป่ะหรือสบายดีพี่น้อง
สวัสดีปาลุงก็ได้ สวัสดีค่ะก็ได้
สวัสดีค่ะ
จ้า มาแล้วผู้พ่อกับลูกคุณมาแล้วพี่น้อง สิมานบอ เงาเติบเนาะ โอ้ยลงตามๆนึกว่าเฮ้ย อืม
ครับ
เขาสอนแล้วนี่เขามาสอนแล้วนี่ พอเงาแล้วโอ้โห นางพักนางพักเลยฮะเอาคู่ไปเก็บเลยป้าโทษได้อยู่เด้อ
ให้ที่ฉันก็บดีไป
ป้านี่ใส่เนยเอามือออกลูก ใส่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนให้ปลาลุงเบิ่งก่อนป้า
เรื่องเหมือน
ได้จักโตได้นะ
ได้อยู่เด้เด้เด้แมงดาแมงดาแมงดาพี่น้องแมงดา
ไง
ใช่ไหม
ยิบนี่แมงดาตัวน้อยๆก็เอาบ่มันมัน
โอ้ พอดีมันแสบ
พอดีมันแสบจ้ะ
เขาใส่กี่สีอะไร
นี่พี่น้องตัวใหญ่ๆจ้ะ
นี่ อืมอืม
เขาเอาไปกินเบิดเลยเขาเอาไปกินเป็น เป็นหมอเลย
เนี่ย
แต่เดี๋ยวเราสิจงไว้
นี่
บ่มีการจงแล้วโดย
เขาพันบูจงซ้ำ
นี่พี่น้องแมงดา
เขาเลยบูจงให้เรา
แมงดา
คือในเทิงน้ำเข้าบาด
ไปในเธอพอบ่
น่าเห็นบอกมันเป็นโตเลยนี่
เออเห็นไปซะ
มันเป็นต้องมาอีกเด้อ พบมันใหญ่อย่างเดียวไปป่นกินเอากระดูกออก
<laughs> กบเป็นเหตุสังเกตได้
แมงดาแมงดาแมงดา
นี่ก็เต่า
แต่หน่อย
ตัวนี้นะเขาเอาไปกระตา
<laughs> สิหัวควนฟดาวสิดอก กูว่าเป็นกระตาเลยวะซะ ลกตำ
ไป ได้มันได้ง่ายกว่านี้
ใส่
เวลานี้ยก
ใช้ใช้แมงดายังไงนะมาดูตามแจว ได้ยี่หัวกบน่ะเนยเป็นอะไรเนยตัวนี้น่ะอุ้ยขี้ตุ่ม ป้าได้แล้วพี่น้อง ได้แมงดาใหญ่มาแล้ว ใช้
เมื่อนาแม่มได้ตัวหนึ่ง
อ
ใช่ให้เบิ่
ข้างให้นะ
ืม
งนี้แม่เบิ่งนี้
ลูกพูดแล้ว
ลงคุแล้ว
ไปต่อ ไม่สอดอยู่ดิตัวน้องหนาอันนี้
น้องนานี่
ไม่ใช่แม่เบิ่ง
อ่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ยเผายังปันนั่น กระโตแมงดาหันแหละเราเอ้ย
อู้แมงดาหน่อยจี
แม่น ทำได้เด้อทำได้เด้อแมงดาอีกตัวหนึ่งเด้อลงตามเด้อ เพื่อเป็นยังอยู่เทิงฟ้า โอ้ยทางนั้น เป็นจะได้อยู่ว่านะทางนั้นกะ
ไหน ปูนี่
โอ้ย ปูทางนั้นเขาจะลูกกาเลย มีสู้ๆก็พอ
ไหน
ผู้หนึ่งก็ พอแค่ก็ใส่ ดีก็ใส่อยู่โอ้ย
ลงนี่
กูเมื่อยเลยเลยกูกูเบิ่งของสอนนะ
ฮะ ตาม
เอาให้มันผูกชุดทุเลย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตอนจะสี่โมงจะขึ้นเธอเดียวเนี่ย
เอา <laughs> เอาเบิดอะไรจังมาเฮ้ย โอ้เจ็บปากพอเจ็บปาก จะสิขึ้นทางไหนนี่นะ
เขาดิเขาดิลองนี่ลองนี่ เขาเล่นนี่เขาเล่นนี่ จอด มันอยู่บ่ คือ เออ
ไปไหน
ได้อยู่
ได้อยู่
สลับเดินสายเดินครัว
จะอันแล้วนะ
แย่งกันสอนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะโตเดี๋ยวนี้นะ
อืมอืม
บ่ได้จะให้ลุ่มเลยจ้ะ
อืม
พูดน้องเนยเอากระปูพูดได้เลยน้องเนยข่อย ทั้งแมงดาทั้งกระปู
ไอ้ขานั่นได้ปะ
โอ้ยกูมันจะสอนนี่แหละ
กูเพิ่นหาวนี่ให้เพิ่นพ่อกินแน่นอน
ผมมันจะเป็นโตกบเลย
อืมตัวเป็นโตไปก็มีเนาะดูสุดก่อน
โอ้ย
โอ้ทางนั้นก็ขึ้นเก็บไปเลย
ฮะ
มันสิมีแต่ทางนั้นบ่จ้ะ
เออ
เขาว่าเท่าให้รุ่มซะบ่จ้ะ
ไปนั่งก่อน นั่งก่อน
เติมพลังก่อนแล้วจ้ะ
มาเชียว
เทคุไว้
เชียวอันนี้
โอ้ยไปลงหลองกลางอีกวัน
ไปเลย ออกกันไหมเลย น้องเนยก็อยากสอนน้ำพ่อทางไหนสิเป็นแม่น้องเดือนกับ
เตะไปเลยเนยไว้
ป้าพี่น้องหัวกบ อืมเดี๋ยวตัวใหญ่ๆนะพี่น้องตรงนี้ โอ้
มันกระปุกกระปุก เออเออเออหัวมีกัน
เอาเลยเนยกูกับมึงนางคนละศูนย์บ่ นี่ปลาโถ ตัวใหญ่อยู่ได้นี่
แล้วหัวกันนะ หัวเขีย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย เออรอบนี้ได้อยู่ในขนาดฉันนี่คู่รอบนะฮะ ลงน้องลุมนี้ดีกว่า
เขาที่สอนดำดำดำ
โอ้ย
โอ้ย
ตัวลูกสาวคนนี้ก็
คนหาวนี่เด้
จะเอาขานี่
พูดได้เลยพี่น้อง
มันมีไก่เก็บ
อย่านั่งโอ๊ย
สองคนสอนพี่น้องเนยเพื่อนอยากสอนพี่น้อง
ไป
น้องเนยเพื่อนอยากล่วงมือเองคนว่าเพราะเขาไปเองนะว่าซั่น
เออ
เออ เนยคอเลยไหมเนยมันมันเด้อว่าสิ
มันดาตัวนึง
โอ้
โทษโทษมัน ลงมาให้มึงได้ตัวหนึ่งเลย
อากระลงแมงดาตัวหนึ่งเลย สอนกันน้องเนยพอเพิ่นพี่น้องอยากสอนนะเพชรอะไรสะ
เธอก็ไม่ธรรมดานะนี่เธอก็ซ่อนเป็น
เปียกกระย่างนะว่าสะ
น้องอานับมันก็ลีดทีละยักโต ไปไกลหรือไปใกล้ ฮะ ไปใกล้ไปไกล
สิมานบ่พี่น้องมาลุ้นน้ำกัน
มาแล้วปะลุง
โอ้ น้องเนยก็สู่ชีวิตแห้งพี่น้อง โลบโลบจนเปียกมาหยอด นะ นั่นแหละบอกอยากสอนอยากสอนจะจัดผ้าจัดจะได้ สู้อยู่ป่ะ สู้อยู่ป่ะ ฮะ สู้หรือไม่สู้ เออเกินมาเนี่ย บืน บืนพัฒนา
ใช่
ตรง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 
โอ้
โอ้มันเยอะเลยเอาคูมาเอาคูมา โอ้ แม่มึงได้จับมา โอ้เนย เอาจุดยาวหน่อยเนย
อืม
จุดยาวหน่อยเนาะ
แต่จะกระเปียกบ่
เกือบเปียก
ฮักเนี่ยเปียก ฮักดีกว่ายัง
ใช่ อ่าเปียกกันเลย โอ้ย ได้จักตัวแล้ว
นี่ดิมาสิบตัว
มีลายเติบ มันได้ไง ได้ไง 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 ได้ไง
ได้บ่นังเนย เพิ่นได้แมงดามาพี่น้อง
มีผอแม่งโดยช้าหรือ
แมงโดยสารรีบหัวมัน
ว้า แมงโดยสารเพิ่นซั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งสีซอยเอาเอา
แซ่บ
คู่ความแล้วก็แล้วซะ
แซ่บได้แมงโดยสารนี่นะ มันอาจจะคิ้วเนาะ
โอคิวแล้วหอมนี่เนาะเรา
อืมหอมในแบบของมัน
เป็นสไตล์เอกลักษณ์ของมัน ป้าจะเพียงสีหตูสุ
ก็ยังก็ป้าป้ามันงามแล้วเหรอ
ป้าพี่น้องใสคือแก้วนี่โอ้เว้ยงามพู
อันนี้มาแต่หึง
ป้าโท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 
โทรหาไผ
ตรงนี้ทุบ ป้าพี่น้อง
ให้โทรหา
อืม ไปโทรมา
ให้โทร ให้โทรหาไผ ปัดโทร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 
บอกมึงไก่สิโดน เดี๋ยวกูว่าแล้วลิ
ว่ายังป้าโทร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 
ว่ามุ้ยจ้าว่ามันเป็นเอกลักษณ์
เอ
ป้าก็อยู่น้องโอ้
อ
โอ้
ย
โหนี่
นั่นนี่
ป้าก็อยู่น้องเลย
นั่นนี่
สุกตกน้ำใช่บ่
จ้าขอโทษจ้า
จ้าไม่เป็นไรจ้า
ขอโทษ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 อภัย
เขียนหน่อยไฟเอานะ น้องดีดบ่เอา
ใช่
อ๋อลีดเขียนนะบ้ามัน
ผูกแต่บักลายเลยพี่น้องเอ้ย
เอานะ
มันแข็ง
มันจังแซ่บ
มันบ่ได้คือในดีไซน์ได้
อื
ไปไป
ม ป้าป้าป้าบัวบัวสีเหลือกแล้ว ผูกยังมีอยู่พี่ คิดว่าคิดตะปาดบ่จักอันนี้นะ
อย่า
ล่าสุดกับผมหม่อมน้องตัวเองพี่น้องเอ้ย
ชานหรอ
ยังโดยสารนะเด้อ
กว้างกว้าง
สองหลอดเด้อดีเด้อไปหอด น้อย
เขาจะเหยียบไหม
โอ้มาความสิเบิด
หยุดจิ้มจิ้มจิ้ม
สองหอบบ่
สองหอดบาเดียวจบได้
ลงตามๆลงตาม
สอดบาเดียวได้เนาะ ไม่ได้สอดลายได้บาเดียว
ไม่ได้แล้ว
จะได้ให้ได้เนยเอ้ย มาเบิ่งของพองนี่สิขึ้นนี่
ที่สอนนั้นเยอะ
ป้าเบิ่งก้นแย่งนะพี่น้องเอ้ย ป้า ปูหอมจิกหอมจิก ไปไปหอมจิกหอมจิก
มันกดแง่ให้เห็นได้
โอ้กบจะไปโตเลย
เศร้าแล้ว
ป้ากบไป
กบเลย
ใช่ค่ะ
โตไปเลย
โอ้ยจะได้
เออ
กินนาย
หวกอัน อันนี้นะดาวป้าพี่น้องเอ้ยไปตาสะออนเนาะ
แก้ว
ตัดเตาออก
ลูกข้างล่างเก็บเอามา
เป็นตะสั่งได้แมงตะเต่า
แม่ข้าวสารก็มีเลยนะ
เออ
โดยสาร
เมืองโลซานบ่ดาวต้องซื้อให้ใหม่
เออ
ไว้น้องเนยก็มาเพื่อนเพิ่นมาก็มาแต่เที่ยงเพิ่น
ก็แม่งได้ชาร์จให้เนาะเนาะ
กับโก้กับโก้ซาหัวให้แน่กับโก้
เขาจะให้มึงนี่เสนออยู่นี่
ซาเยอะ
โอ้คุณแม่งดูซา
มัดผมเองบ่จักอันนั้น
อืม
โอ้จักมัดผมเองเด้อโอ้แม่น้ำสบายแล้วบัดนี้
ท่านน่ะปินมาดู เออ ให้ทาแป้งหาย
อะไร
อืม
โอ้
แต่เล็กน้อย
เด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยนี่คือให้ผู้ใหญ่ท่าส
<laughs>
เหมือนกระทะก็มือใหญ่เลย
จ้าแต่ได้เติบ
ถ้าพ่อใหญ่ว่าซะ
พูด
เอามันเขียนด้วยกบก็ได้
มันก็เต่าไปเลย
แม่งอัน
มาลงน้องคือเก่า
แมงโดยสาร
อัน
จ้ะพอเลย
ตะกะหักลงทุ่ม
เอาลงไปล่างไป
ป้าโถพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
เบิ่งไกลๆชัดๆโอ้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 
เลือดเลยเนาะของงาน เลือดเอาชิ้นเนื้อมาถึงก็ก็
ผู้
แม่เมื่อห้ากะทิเอาขี้มันออกมาเด้อ
หืม โอเคจ้ะลูก
มันจะเต่าหน่อย
อืมเรียกว่าละลายหนึ่ง มาฮอดนี่ก็จะได้ลาเลยจ้ะปะลุงขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาชม
ไปป่าลุง
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อปะลุงเด้อฝากกดติดตามช่องพอดาวบ้านนาหน่อยเด้อลาแล้ว